โปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่งเต็มทั้งคันแบบนี้นะคะ ได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
No more secret love, no help from above. It's the world falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. World is falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love.
และปาเจโร่คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสำหรับโปรนี้นะคะ ดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จุดแรกเลยนะคะ มาดูกันเลย ด้านหน้านะคะ นั่นก็คือตัวอักษรโลโก้คำว่า Pajero Sport ตรงนี้นะคะ เราแถมให้กับลูกค้าค่ะ เราใช้เป็นเกรดพรีเมียมทั้งคันเลยนะคะ จุดต่อมานะคะ นั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันของเราค่ะ สเกิร์ตตัวนี้นะคะเป็นของ Sport Rider M ค่ะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้นะคะ แนะนำเลยใครที่ชื่นชอบ Pajero Sport นะคะ ชุดนี้นะคะไม่ผิดหวังเลยนะคะ พอแต่งเข้าไปแล้วรถดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และในส่วนของไฟนะคะฟี่ยังแถมที่ครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกให้กับลูกค้าด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังเพิ่มตัวครอบตัว C สีดำแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยค่ะทำให้รถด้านหน้านะคะ ดูเท่และดูสปอร์ตมากๆเลย ต่อมานะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันค่ะว่าแถมอะไรอีกบ้างในส่วนของด้านข้างนะคะ เรายังเพิ่มเติมความเท่ให้รถคันนี้ด้วยซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้นะคะจะมีขนาด สาม นิ้วค่ะ และจุดเด่นของเราเลยนะคะ นั่นก็คือล้อแม็กนั่นเอง ล้อแม็กของเรานะคะ ขนาด สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้นะคะเราแถมเป็นแม็ก ยี่สิบ ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งลายตัวนี้นะคะ เราเรียกกันว่าลายแวมไพร์ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ลายแม็กเท่ๆแบบนี้ สีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ รถดูโดดเด่นแบบนี้นะคะ ต้องแม็กลายนี้เลยค่ะ และต่อมานะคะในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวนี้เราก็ทำการ wrap สติกเกอร์ให้ลูกค้าค่ะงาน wrap สติกเกอร์ของเรานะคะ เราใช้เป็นแบบเกรดพรีเมียมเลย ใครนะคะที่ชื่นชอบอยากได้การ wrap สติกเกอร์ทำให้รถดูสปอร์ตโดดเด่นแบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดเลยนะคะ กับแนวทางการแต่งรถแบบนี้นะ ต่อมาในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ค่ะ คิ้วกันศาสตร์ของเรานะคะ ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเช่นกันค่ะ มาในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มของเรานะคะ เราใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอัลติเมทค่ะ รับประกันให้ลูกค้าถึง สิบ ปีด้วยกัน ต่อมาในส่วนของเบ้ารองมือจับนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้เป็นของแท้จากเกรดศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือแน่นหนึบแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงค่ะ ต่อมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างเราก็เพิ่มความเท่ความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ นั่นก็คือการติดกาบข้างเข้าไปนะคะทำให้รถดูมีมิติมากๆเลย ต่อมาในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งมาพร้อมโลโก้คำว่า Pajero Sport ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อค่ะมาต่อกันในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับด้านท้ายของเรานะคะ ไฟท้ายเราก็ยังทำการครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตของเรานะคะ เป็นแบบปลายท่อคู่ทรงเหลี่ยมนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ อันนี้เขาก็ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ และต่อมานะคะ ในส่วนของตัวคาดไฟท้ายด้านหลังนะคะ ตัวนี้เขาจะมีโลโก้คำว่า Pajero Sport ซึ่งไฟตัวนี้นะคะ เขาจะติดเวลาลูกค้าเหยียบเบรกด้วยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ เรายังแถมเป็นพรม วี ไอ พี ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นพรม วี ไอ พี แบบ หก ดี นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้เลย ต่อมาในส่วนของตัวสครับเพจกันรอย อันนี้เราก็แถมให้กับลูกค้าด้วยค่ะ และนี่คือโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในรุ่นของ Pajero Sport คันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบการแต่งรถแบบนี้นะคะ หรืออยากได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะ ทักมาได้ที่ข้อความเพจของเราได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วรอติดตามคลิปต่อไปค่ะ ว่าเราจะมารีวิวรถสวยๆรุ่นไหนให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ